เจาะพรึมรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา ตบไม่เป็นจังหวะเลยกู FK ผีกี่นะคะ ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักสรุปยืนจนเส้นเลือดขาด <laughs> สวยอย่างมีสไตล์เพื่อผู้ชายมีสตังค์ <laughs> นึกว่าเขามีใจที่ไหนได้เขามีหลายคนเหมือนเราแหละ <laughs> คำคมหมามันแค่ชอบสนแต่คนบางคนชอบนอกใจ <laughs> ถ้าไม่นับเงินในกระเป๋าเราดีกว่าเขาแน่นอนทั้งตัวมีแค่ 2,000 เลยสารสาบานกับใครไม่ได้ <laughs> ความรักทำให้ตาบอดข้าวมันไก่ทอดทำให้อิ่ม เออจริงหิวอยู่พอดีเลยอะไรเนี่ย เขาแรงแดงเราแรงใดเขาได้ทั้งใจเราได้แค่มองเฉียวเฉียว <laughs> เจ็บไปทั้งหัวใจ <laughs> ผมก็เหมือนยาดมไม่ชอบชื่นชมแต่ชอบชื่นใจ <laughs> กำลังใจที่มีเริ่มจะหมดแค่จะตดยังไม่ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยเพื่อนรักเพื่อนเลิฟ เงินที่ยืมไปคืนได้นะจ๊ะ เออวะ เงินที่ยืมไปกรุณามาคืนด้วยนะครับนั่นนะใครที่แบบมาถึงจุดนี้แล้วใครเคยยืมเงินเพื่อนนะไปคืนเพื่อนด่วนไป อดีตคือบทเรียนโป๊ยเซียนคือยาดมเธอบอกจะทำตามสัญญาแต่รอมา8 ปี ความรักก็เหมือนโควิดที่มาติดแล้วจากไป <laughs> คำคมบาดใจกางเกงในบาดตรูด เก่าเลยนะคำเนี้ยคำคมบาด ซ้ำการบนเซ็กซี่ขยี้ใจครับ ย่อแฟน ย่อช่องค่ะคำคมตามหารักแท้ใน Facebook ก็เหมือนตามหามังคุดในสวนทุเรียน <laughs> กูแพ้มังคุด ให้งับพี่ขี้ บล็อก
ขอบคุณสำหรับ fan art น่ารักน่ารักนะคะ ส่วนใครถ้าอยากส่ง fan art นะคะก็สามารถส่งได้ที่ IG เลยนะ ส่วน IG ก็อยู่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็จะมีลิงก์ให้เลือกทั้ง 4 อย่างเลยนะคะ ก็สามารถเลือกที่ IG นะคะผมแล้วก็ส่ง fan art ได้นะคะ โอเค บ๊ายบาย